Mission to The Moon Podcast brought to you by ศศิ Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับผม วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์โควิดโดยทั่วๆไปนะครับ เอ่อต้องเรียกว่าเป็นการอัปเดตก่อนปิด ไตรมาสที่สองนะฮะ วันนี้ผมบันทึกเสียงเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับก็จะ น่าจะได้ ลง อีกไม่กี่วันนะฮะคือช่วงนี้ต้องบอกว่าคิว Mission มันมีรายการที่เตรียมไว้ก่อนพอสมควรก็เลยอาจจะลงช้านิดนึงแต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นอัปเดตภาพที่ต้องบอกว่า เป็นภาพรวมๆเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้ เอ่อช้าไปสักหนึ่งสัปดาห์อะไรคงจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะสักเท่าไหร่นักนะฮะคือต้องบอกว่าตั้งแต่โลกรู้จักกับ Covid-19 เนี่ยนะครับก็ผ่านมาหกเดือนละนะฮะ ผ่านมาหกเดือนละเราก็ได้เห็น อะไรต่างๆนานามากมายนะครับเรื่องที่ผมอยากจะอัปเดตให้ฟังแบบ คร่าวๆนะก็มีหลายประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งเอาเรื่องของพื้นที่สื่อก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กินพื้นที่สื่อเยอะและนานที่สุด คือเวลาเวลาพูดว่ากินพื้นที่สื่อเยอะเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่แปลกยกตัวอย่างเช่นช่วงเลือกตั้งนะฮะช่วงเลือกตั้งเนี่ยสมมุติว่าเลือกตั้งของเราเองหรือว่าเลือกตั้งประธานาธิบดีเองก็ของสหรัฐสมมติเนี่ยนะครับหรือเลือกตั้งที่ไหนก็ตามเนี่ยข่าวนั้นก็จะกินพื้นที่สื่ออยู่เยอะพูดง่ายๆก็คือทั้งวันก็จะมีแต่การวิเคราะห์จากแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้วก็ แล้วก็ ก็ก็อาจจะเรียกว่าถ้าคนที่เปิดข่าวมาก็คิดว่าเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวก็คือเรื่องเลือกตั้งสมมตินะครับแต่มันจะไม่นานครับ มันจะมีการเวลากินพื้นที่สื่อแบบ แปดสิบ แบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่เป็นระยะเวลา อย่างมากก็สัปดาห์สองสัปดาห์ นะฮะแต่ว่า Covid-19 เนี่ยนะครับกินพื้นที่สื่อระดับ ผมว่า หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณดูสื่อจากที่ไหนเนี่ย มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะฮะเราแทบจะไม่เคยเห็น เหตุการณ์ที่กินพื้นที่สื่อได้ยาวนานขนาดนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยในหนึ่งมันก็บอกว่ามันมี impact สูงมากๆในเชิงว่า เราให้ความสนใจกับมันอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้คนยังคงติดตามกันอยู่ก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อ นะฮะทั้งในระดับโลกวันนี้ที่ผมรายงานอยู่ วันนี้เนี่ยก็น่าจะแปดล้านกว่าเข้าไปแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งเราก็คอยอัปเดตกันอยู่และทุกครั้งที่มันเปลี่ยนหลักแบบน่ากลัวน่ากลัวเช่นหนึ่งล้านสองล้านนะฮะห้าล้านนะฮะหรือกำลังจะเข้าใกล้ถึงสิบล้านเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะ มี เหมือนกับมีความตื่นตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็บอกว่า ก็ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่มีเหตุการณ์แบบนี้คือเมื่อไหร่ นะฮะที่มันยาวนานกินเวลาหลายๆเดือนจนนี้จะเรียกว่า ครึ่งปีเข้าไปแล้ว นะครับก็ยังคงยึดพื้นที่สื่อหลักอยู่ นะฮะแล้วก็เป็นปริมาณข่าวที่เยอะที่สุดนั่นคืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยเอ่อ Covid สิบเก้า เนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เอ่ออาจจะเรียกว่าในชีวิตนี้ก็ว่าได้พูดง่ายๆคือคนที่ยังยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดนี้มาก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรากระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างสหรัฐอเมริกาออกแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะหรือที่เรียกว่า stimulus package เนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นี่ก็เยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราพูดกันหลักสิบกว่าบางประเทศยี่สิบกว่านะฮะถ้ารวมพวกการันตีอะไรพวกนั้นขึ้นไปเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ก็มี นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นอะไรที่เรา เอ่อ ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะฮะและต้องบอกว่านะครับอย่างล่าสุดวันนี้ที่โดนัลด์ทรัมป์เพิ่งออกมาพูดเนี่ยก็ยังบอกว่ายังมีอีกนะฮะ คือไอ้ที่ว่าเยอะแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะมีตามมาอีก ยังจะเยอะไปอีกนั่นหมายความว่ารัฐบาลเกือบทุกประเทศเนี่ยเห็นจริงๆว่าครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสจริงๆนะฮะ เรื่องที่สามก็คือว่าการรับมือกับ Covid สิบเก้า เนี่ยในบางประเทศที่เราเรียกว่าประเทศที่อาจจะเรียกว่าน่าจะรับมือได้ดีกลับรับมือได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น อังกฤษ นะครับหรือสหรัฐอเมริกาเอง ก็ดูเหมือนว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ คนที่ออกมาใช้ชีวิตก็ดูเหมือนจะ ไม่ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่เห็นชัดที่สุดเรื่องนี้น่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับจริงๆตั้งแต่ตอนออกมาประท้วงอยากจะเปิดเมืองตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่หน้ากากเท่าไหร่ เรื่องของจอร์จฟลอยด์นะครับซึ่งต้องเรียกว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตจริงๆนะครับเอ่อ จอร์จฟลอยด์เนี่ยเป็นประเด็นของจอร์จฟลอยด์เนี่ยจุดประกายนะฮะเรื่องของการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันต่อชาวแอฟริกันอเมริกัน นะฮะแล้วมันก็ลามลุกลามจริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีอยู่มานานแล้วล่ะเขาเรียกว่าเป็น systematic racism นะฮะการเหยียดผิวอย่างเป็นระบบนะถ้าแปลเป็นไทยก็ขออนุญาตแปลแบบนี้แล้วกันนะฮะ เอ่อ คือก็มีคนออกมาประท้วงเยอะมาก แล้วก็เวลาคนออกมาประท้วงเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องหนึ่งที่มันคือคือเรื่องประท้วงเนี่ยเราเข้าใจเลยนะฮะเราเราเรา เราคิดว่ามันเป็นเรื่องนี้มันก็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 ถูกต้องละมันเป็นประเด็นที่ต้องถูกเรียกร้อง แต่ว่าความน่ากังวลอย่างหนึ่งของการออกมาประท้วงก็คือ เพิ่มโอกาส นะฮะในการเอ่อเร่งปฏิกิริยาต่อโควิดแล้วก็จริงๆด้วยตอนนี้ก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้ผู้ติดเชื้อโควิดก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจพอสมควรทีเดียวนะครับ เอ่อโดนัลด์ทรัมป์เองก็ ก็ยังคง เอ่อไม่ใส่หน้ากากนะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่ง ก็ผมว่าก็น่าเป็นห่วงในฐานะผู้นำประเทศที่ที่ รู้สึกว่าจะไม่ไม่ ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่กับการใส่หน้ากากนะ ก็ ก็ทำให้ เนี่ยในสหรัฐก็ก็จะมีเรื่องเนี่ยที่ที่ที่น่าตกใจนะแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมว่าต้องจับตามองต่อไปนะครับ เรื่องที่สามครับธนาคารกลางครับคือธนาคารกลางเนี่ย โดย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าโดยในประเทศส่วนใหญ่ที่เราติดตามข่าวมาเนี่ยธนาคารกลางเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเอกเทศจากรัฐบาลพอสมควรซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับควรจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ธนาคารกลางอย่างธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาประกาศมาตรการ คิว อี นะครับแล้วก็ เข้าไปซื้อพวก พันธบัตรของเอกชนด้วยนะฮะแล้วก็ไปซื้อถึงพวกที่เรียกว่าเป็น high yield bond หรือว่า คือเขาเรียกว่าเป็น speculative grade นะก็คือก็คือบอนด์ที่ ความน่าเชื่อถือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะตั้งแต่ผมจำไม่ผิดถ้าผมจำผิดขออภัยนะฮะถ้าจำไม่ผิดคือ บี บี triple B ลบเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเป็นถือว่าเป็น high yield bond ก็เข้าไปซื้อด้วยปกติปกติธนาคารกลางจะไม่ซื้อนะครับ แล้วก็ธนาคารกลางหลายประเทศนะฮะรวมถึงประเทศไทยซึ่งเพิ่งประกาศออกมาเร็วๆนี้เนี่ยว่าขอให้ธนาคารพาณิชย์นะฮะงดจ่ายเงินปันผล อย่างของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าของดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล ก็คือจ่ายเงินปันผลที่ปกติจะจ่ายเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเป็นของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยงดไปก่อน เอ่อ แล้วก็ขอให้งดการซื้อหุ้นคืนในช่วงนี้ นะฮะไม่ได้บอกว่านานแค่ไหนนะฮะเป็นเป็นการขอความร่วมมือนะฮะแต่ผมเชื่อว่าธนาคารทุกธนาคารคงไม่มีใครกล้า ที่จะ ไม่ให้ความร่วมมือกับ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 ธนาคารแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ธนาคารที่อื่นก็ใกล้เคียงกันนะครับในสหภาพยุโรปเองก็ออกมาบอกแบบนี้เหมือนกันนะครับ เอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ออกมา พูดโดยรวมเลยนะว่าว่าว่าขอให้งด จ่ายเงินปันผลกับเรื่องของการซื้อหุ้นคืนไปก่อนนะครับในหลายประเทศ นิวซีแลนด์ก็ก็ทำนองนี้เหมือนกันนะฮะ เราก็เห็นบทบาทของธนาคารกลางครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ระแวดระวังมากพูดง่ายก็คือ เหมือนค่อนข้างจะบอกว่าเตือนนะ เออว่าเรื่องเนี่ยมันจะรุนแรงนะ อืมคือผมต้องบอกอะไรอย่างในเคสของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเนี่ยเรามี บี ไอ เอส ratio นะฮะก็คือ อัตราส่วนกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะปิดไตรมาสหนึ่ง สองห้าหกสามเนี่ยซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ที่เรามีสูงขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราได้บทเรียนจากต้มยำกุ้ง นะครับแต่ด้วยตัวเลขที่สูงขนาดนี้เองเนี่ยดูเหมือนธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังรู้สึกว่า ยังคงจะต้อง รักษา เรียกว่ารักษากาดให้สูงต่อไปนะฮะคำนี้นี่มีอยู่ในคำแถลงการของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้พวกเราต้องคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มัน มันหมายถึง มีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า เพราะว่าอัตราส่วน บี เอส ratio ที่สูงถึง สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆมันก็สูงมากๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อเหตุที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่าควรจะต้องเหมือนกับรักษาไอ้กำแพงนี้ให้มันเข้มแข็งมากๆต่อไปเนี่ยมันหมายถึงว่า สิ่งที่เราเคยคาดการไว้ว่าจุดต่ำสุดของเรื่องก็คือจุดที่แย่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ในไตรมาสที่สองที่เรากำลังจะผ่านไปแล้วเนี่ย เอ๊ะหรือมันมีแย่กว่านี้อีก นะฮะ ประเด็นต่อไปคือประเด็นของการกลับมาระบาดในรอบสอง เราเริ่มเห็นที่จีน ที่เกาหลีใต้ นะฮะซึ่งณวันที่ผมบันทึกเสียงอยู่นี้เนี่ย อาจจะดูยังไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักแต่ไม่แน่อย่างที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ว่าเจ้าโควิดเนี่ยเวลามัน พุ่งทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหตัวเลขมันพุ่งแบบน่ากลัวมาก นี่เรายังไม่พูดถึงประเทศอย่างแอฟริกาใต้ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งแสน คนขึ้นมาแล้วประเทศอย่างรัสเซียอย่างบราซิลที่ดูแล้ว ยัง ยังน่าเป็นห่วงอยู่มาก นะฮะ คือคือบางประเทศยังไม่ยังไม่ยังไม่จบเวฟหนึ่งนะฮะแต่ว่าเวฟหนึ่งมันก็ยังดูน่ากลัวอยู่แล้วก็ยังเปิดตัวเลขเพิ่มอยู่แต่โดยภาพรวมโดยทั้งทั้งโลกเนี่ยตัวเลขกลับมาน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่เรากำลังจะจบไตรมาสที่สองในช่วงที่หลายคนคิดว่า เอ๊ะเราน่าจะกลับมาเปิดเมืองได้เราก็ใช้ชีวิตแบบปกติไปได้ ซึ่งก็มาเป็นที่มาของข้อต่อไปนะฮะก็คือเรื่องของการเปิดเมือง นะครับณตอนนี้เนี่ยเกือบทุกประเทศมาตรการเปิดเมืองเริ่มเริ่มชัดเจนผ่อนคลายมากขึ้น ล่าสุดนี่อย่างในสเปนนี่จะให้คนจากอังกฤษไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวนะฮะ อาจจะยังไม่ได้กำหนดวันแต่ว่ามีแนวนโยบายเพราะว่าสเปนเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะมากนะครับปีปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวไปสเปนแปดสิบกว่าล้านคนนะเยอะกว่าเมืองไทยสองเท่า นั้นแล้วก็หนึ่งในประเทศที่ไปเยอะที่สุดคือไปจากอังกฤษ แต่อังกฤษเนี่ยคนคนผู้ติดเชื้อยังเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเวฟ ต่อๆมาอีกหรือเปล่านะฮะหรือว่า หรือว่ามันจะเกิดอะไรที่รุนแรงไปกว่านี้หรือเปล่าซึ่งซึ่งก็ยังดูน่าน่ากังวลใจไปทั้งสิ้นเลยนะฮะ นี่ก็คือนี่ก็คือเรื่องของภาพของตัว ผู้ติดเชื้อต่างๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง และซึ่งมันซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวกับโควิดแต่ผมว่าก็เกี่ยวอยู่ดีเพราะว่า ในกรณีของเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีวิกฤตซ้อนวิกฤตในตอนนี้นะฮะอย่างที่ผมอย่างที่ผมเรียนเนี่ยอย่างที่สหรัฐนี่เราก็เห็นชัดนะว่ามันก็เป็นเรื่องของการเมืองพอสมควรเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การควบคุมโควิดเนี่ยลำบากเข้าไปใหญ่ ประเทศไทยเองนี่ก็หัวเลี้ยวหัวต่อนะเอาพูดจริงๆตอนนี้นะครับณวันที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็ เป็นวันที่หลายพรรคการเมืองใหญ่มีความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะพรรคแกนนำรัฐบาล ก็ยังมีเรื่องของการแย่งชิง ตำแหน่งกันอยู่แล้วใครจะมาเป็นรัฐมนตรีคลัง เอ่อคือคือ จากการคาดการณ์ของนักข่าวเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะต้องมีการปรับครม.ครั้งใหญ่และหนึ่งในตำแหน่งที่น่าถูกปรับแน่ๆคือรัฐมนตรีคลัง ใครจะมายังไง มันก็เป็นเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยถ้าเสถียรภาพของรัฐบาลไม่ดี นะ มันก็มีโอกาสที่ ที่ไอ้เรื่องโควิดเนี่ยมันจะถูกเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเข้าไปได้อีก ครับ เรื่องสุดท้าย ที่ผมคิดว่า ไม่ ไม่พูดถึงไม่ได้ คือเราต้องไม่ลืมว่าเรามีระเบิดเวลาลูกใหญ่รออยู่ ในเดือนตุลาปลายๆ ถึงพฤศจิกาช่วงนี้ช่วงนี้การ ผ่อนผัน นะฮะ การชำระหนี้ต่างๆซึ่งมีลูกหนี้จำนวนมากอยู่ในโครงการนี้เนี่ย กำลังจะครบกำหนด เอ่อไอมูลค่าของมันเนี่ยนะฮะก็เยอะมาก แล้ว คือเรากำลัง bet on สิ่งหนึ่ง คือถึงวันนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจะกลับมาเดินได้อย่างพอสมควรแล้วอันนี้คือสิ่งที่เรา bet ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโอเคครบหกเดือนปุ๊บเฮ้ยเศรษฐกิจกลับมาเดินได้คนจ่ายหนี้ได้โอเคทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ล่ะ ถ้าเกิดสิ่งที่หลายๆคนกำลังกลัวมันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือจุดต่ำสุดที่เราเห็น มันไม่ใช่ไตรมาสที่สอง มันจะเป็นไตรมาสที่สามหรือไตรมาสที่สี่คือยังลงต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นกับการพักหนี้ก้อนนั้น นะแล้วแล้วความเลวร้ายระดับสูงสุดที่เราที่เราบอกว่า worst case scenario เนี่ยมันจะไปได้ไกลขนาดไหน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยในวันนี้ นะครับแล้วก็อยากจะ ต้องบอกว่าชวนคิดด้วย ว่า เราเรายังอยู่ใน ผมว่าตอนนี้เราอยู่เหมือนกับถ้าถ้าถามผมนะฮะ ผมว่าตอนนี้เราอยู่ตรงเขาเรียกว่าตาของพายุเฮอริเคนคือพายุมันมีสองข้างใช่ไหมครับ เราอาจจะผ่านครึ่งแรกของพายุมาแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ตรงกลางตรงกลางพายุนี่มันลมมันสงบนะฮะ มันลมสงบนะ แล้วก็ มันจะมีพายุอีกข้างหนึ่งที่รอรอเราอยู่ซึ่งเรายังไปไม่ถึง นะครับผมยังไม่ได้พูดถึงประเด็นในเรื่องของประเทศจีนนะฮะความขัดแย้งที่ชายแดนอินเดียกับจีนจีนกับฮ่องกงจีนกับสหรัฐ ประเด็นที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นมาในช่วงนี้นะฮะ ความขัดแย้งอีกหลายๆจุดที่พร้อมจะระเบิดขึ้นมาได้ทุกเมื่อเป็นเหมือนกับฉากหลังอีกฉากหนึ่งของวิกฤต Covid-19 ครั้งนี้ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ เป็นปีที่หฤโหดจริงๆแล้วผมคิดว่าเราผ่านมาครึ่งปีกังวลจริงว่าอาจจะอยู่ใจกลางของพายุก็ได้นะครับขอทุกคน รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่